ขนมครกโบราณเด้อจ้ามื้อนี้มาดามเฮ็ดขนมครกเด้อจ้ากล่องละยี่สิบบาทจ้า ขนมครกโบราณมี สองหน้ามีหน้าไอ้ หน้าข้าวโพดกับหน้า ต้นหอมจ้า กับปิ้งหมู มีปิ้งหมูนำ ขนมครกจ้า มื้อนี้ก็มีปลาแดกบองนำจ้ะปลาแดกบองเพิ่งเอ็ดเมื่อวานนี่จ้ะพี่น้องเอาให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งรู้ว่าจะน้องปลาแดกบองน่ะ
พี่น้องหมูปิ้งนี่มื้อนี้วันหยุดมื้อนี้ <laughs> ขายหมูมื้อนี้
มื้อนี้อาจารย์น้องเพิ่นบ่ได้ไปเฮ็ดงานก็เลยมาซอย ซอยเฮ็ด
<laughs> พยายามมองว่าแต่มาพี่น้องเอ้ยมื้อเช้า <laughs> พอแล้วไปบ่ได้ขี้เกียจตอดเรา
เอาใส่หนาก่อนบัดนี้พี่น้อง ใส่บาตรนี่นะน้อง ขนมครกใส่บาตรให้ยายสาเนี่ยกับกับหมูปิ้งนะ ตอนนี้มาดามก็หยอดขนมครกกันเด้อจ้ะพี่น้องเด้อหม้อสุดท้ายแล้วล่ะจ้ะนี่ ผู้ใดอยู่ใกล้ๆก็แวะมาอุดหนุนได้เด้อจ้ะพี่น้องนี่ละมาดามสู้ชีวิตจ้ะพี่น้อง เฮ็ดเท่าที่เฮาเฮ็ดได้ล่ะจ้า พอได้เงินได้คำเก็บคอยเก็บคอยกันไป เอาพ่อจะน้อง มื้อนี้จันน้องเล่ากับยุทธจ้ะพี่น้องก็เลยได้เอ็ดขนมครกขายนำจ้ะพี่น้องบ่ได้ขายแต่หมูปิ้งอย่างเดียวมื้อนี้ก็เอ็ดขนมครกขายนำเล่าก็ มาซอยมาดามเอ็ดนำจ้ะพี่น้องนี่เรากำลังซอยล้าง อุปกรณ์ในการเฮ็ดขนมครกอยู่จ้ะพี่น้องนี่ล่ะ ซอยกันทำมาหากินไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อาจารย์น้องเล่ากินหมูปิ้งให้เบิ่งนี่เป็นจังไดแซ่บบ่อาจารย์
ใช่ก็มาดีดปาก
เอ้า ไอ้ก็ไม่ติดปากอยู่ซั่นพี่น้องนี่ล่ะ พอกินได้อยู่ตัวอาจารย์น้อง เบิดจังไม้แล้ว
ฟังเนี่ย
เบิดสองไม้แล้วพี่น้องเอ้ย พอกินได้แล้วจ้ะพี่น้องเอ้ย
คือกวางเขา
มื้อนี้มาดามกะ เป็นแม่ค้าคือเก่าแล้วจ้ะพี่น้องเอ้ย ขนมครก มาดามกะอัน เทใส่จนแล้วเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องขนมครกแค่แล้วเรียบร้อยตอนนี้ก็ปิดเตาแล้วจ้ะบัดทีนี้ก็ ให้แม่เล่าอัน ซอยเอาไป เลาะขายน้ำบานจ้ะพี่น้องอืม ให้เราซอยเอาไปเลาะขายน้ำบาน นี่มาดามก็นั่งขาย อยู่หน้าบ้านนี่แหละจ้ะพี่น้องเนี่ย หน้าบ้านมาดาม ตอนนี้ก็เหลือ เหลืออยู่บ้านกองหนึ่งจ้ะนี่ ขนมครกเหลืออยู่กองหนึ่งจ้ะนี่ แต่แซ่บว่าจ้ะพี่น้องขนมครกโบราณจ้ะพี่น้องสไตล์มาดามอีสานพาแซ่บจ้ะ แล้วก็ มีหมูปิ้ง หมูปิ้งจ้ะ หมูปิ้งกะทินมสดจ้ะพี่น้อง ฮ้อนๆเลยกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆจะแซ่บ มีปลาแดกบองน้ำจะปลาแดกบองมาดามกับเอ็ดเอง ปลาแดกบองมาดามเอ็ดเองจ้ะเมื่อวานในเอ็ดกับแม่สองคนจ้ะเอ็ดเพื่อสิแล้วจะใช้เวลาเอ็ดประมาณ แปดชั่วโมงอะพี่น้องอืมประมาณนี้แหละจ้ะ เพื่อสิได้มาเป็นขนมครกนี่แหละจ้ะพี่น้องเอ้ย วิถีชีวิตของมาดามอีสานจ้ะพี่น้องอืม มีลมหายใจเฮาก็สู้กันต่อไปนะจ้ะพี่น้องเนาะอืมเอ็ดจังใด ทำทุกวิถีทางเลยจ้ะพี่น้องเท่าที่เฮาสิทำได้นะจ้ะพี่น้องเนาะ อืม เอา สำหรับมาดามก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ ทุกๆคนนะจ๊ะพี่น้องเนาะที่ กำลัง ประสบปัญหาชีวิตนะจ๊ะพี่น้องเนาะอืมทุกคนก็ต้องมีปัญหาเบิดกันทุกคนแหละเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะแล้วแต่ว่าไผสิมีปัญหาในแบบใดนะจ๊ะพี่น้องเนาะอืมทุกปัญหามันก็ต้องมีทางออกจ้ะพี่น้องใส่ธรรมะ ใส่ธรรมะแก่นะจ๊ะพี่น้องเนาะอย่าใส่อารมณ์จ้ะพี่น้องธรรมะสิซอยให้ ทุกปัญหาดีขึ้นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เฮาต้องทำใจแล้วก็ปล่อยวางเนาะจ้ะพี่น้องเนาะทำที่เฮาทำได้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะอืมเฮาอย่าไปคิดสั้น คิดทำลายชีวิตตัวเองเนาะจ้ะพี่น้องเนาะอืมชีวิตเฮาคนเฮาเกิดมา เพื่อสิได้ใหญ่โตมาฮอดปานนี้เนาะพ่อแม่เฮาต้องลำบากขนาดไหนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เพิ่นต้องลำบากตากตำขนาดไหนเพื่อหาเงินหาคำมาให้เฮาเรียนหนังสือหนังสือเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเฮาต้องฮักตัวเองจ้ะพี่น้องอืม อย่าให้ปัญหา มาเป็นสิ่งกีดขวางการดำเนินชีวิตของเฮาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเอา นี่แหละจ้ะพี่น้องชีวิตของมาดามกะสู้ต่อไปจ้ะพี่น้อง อย่างไรมาดามก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ สู้จนลมหายใจสุดท้ายไปเลยจ้ะพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้มาดามก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ ขอขอบคุณทุกๆคนที่เขามารับชมแล้วก็กดอย่าลืมกดปุ่มติดตามกดปุ่มกระดิ่งให้กับช่องของมาดามนำในเด้อจ้ะพี่น้องเด้อเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้มาดามในเอ็ดคลิปออกไปจ้ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนจ้าเจอกันคลิปหน้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย